Wonder how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Wonder how should I feel?
ตอนนี้อยู่ในบูธ Recaro นะครับ อยู่กับเพื่อนผมอีกหนึ่งคนครับ อาจารย์เชษฐ์ครับ ซึ่งมาเป็นพิธีกรรับเชิญในวันนี้อาจารย์เชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เชษฐ์นะ
ครับ
Recaro ในฐานะที่คุณอยู่ในประธานแจ๊สใช่ไหมคุณสังกัดเลยนะ
ฟิจีไทยแลนด์
ฟิต GE Thailand
อย่าเรียกว่าประธานเลยมันดูยิ่งใหญ่
เรียกว่าอะไร
แอดมินพอ
เสี่ยวดีกว่า
เออดี
<laughs> Recaro ฮิตไหม
คิดมาก
ฮิตมาก ในฐานะที่คุณอยู่ในสายซิ่ง ผมถอนตัวจากสายซิ่งแล้ว พาไปดูอะไรที่มันเรียกว่าคุณเรียกว่ามันจับจ้าบอ่ะ
ครับจ้าสำหรับสายซิ่งเนี่ย เราไปด้านนู้นเลย
ด้านนู้นเหรอ
ใช่หลังแข็งหลังแข็ง
หลังแข็งหลังแข็งไปหาหมอ
ไม่รู้วัยรุ่นเป็นอะไรนะ
ทำไม
หลังสบายไม่ชอบ
มาถึงก็มานั่งบอกก็เลย รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไร
หลังแข็งหลังแข็งถ้าหลังยาวอ่ะมึง
ไม่แต่กูไม่ได้ขี้เกียจ นี่อ่าน
Recaro TSG GK
เฮ้ยตรงรุ่น GK คุณเลย GE GK คุณเลยนะ
GK น่าจะเป็นรุ่นใหม่ของเขา
อ๋อ
เห็นไหมมันมีนี่
มันมีอะไร
มันจะมีขีดนี่เห็นไหมเป็นขีด
ฮะ
สีแดงเอ้ยเป็นขีดเป็นสีสามแถวใช่สามแถวถ้าสองแถวจะเป็นสีแดง
สามแถว อ๋อ ถ้าสองแถวสีแดงเข้าซอยถ้าสีครีมเข้าสามัคคี
เข้าซอย เออ ใช่
มึงรู้ไปต่อยกูข้างหน้าไปอ๋อนี่เป็นรุ่นใหม่ของเขา
รุ่นใหม่รุ่นใหม่แต่ TSG อ่ะเบาะมันจะเอนลงไปนิดนึงตูดมันจะลึก
อ๋อ อ๋อ
แต่เป็น RSG เนี่ยหลังจะตั้งหน่อยนึง
เฮ้ยนี่คุณรู้อย่างนี้เลยเหรอ
เอารู้สิ
เฮ้ยโอ้โหคุณแจ๋วว่ะ
มันจะตั้งมานิดนึง
อ๋อ
มันจะนั่งสบายกว่าหน่อยนึง
TS กับ RS
ใช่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 
RS ก็จะตั้งกว่าหน่อย
ใช่
TS ก็จะเอนกว่าหน่อย
เอียงใช่
ก็จะสบายหน่อย
โอ้
อ๋อ ไว้แข่งระยะยาว
ใช่ก็แล้วแต่คนชอบนะ อันเนี้ยปุ๊บ เห็นป่ะ มันจะตั้งขึ้นมานิดนึง
เออ
มันก็นั่งสบายดีแล้วยัง
อ๋อ คลิปอะไรก็แล้วแต่ เอาที่ท่านชอบเหมาะสำหรับรถยุโรปรถญี่ปุ่นก็ใส่ได้
สวย ใส่ได้ป่ะ
ใช่ไหมใส่ได้ใส่ได้
ก็ถึงจะซื้อไปใส่ใจก็ได้ป่ะ
ไม่มีใครว่า
อ๋อ
ไม่มีมึงจะซื้อไปใส่ฮีโน่ก็ไม่มีใครว่า
ได้เหรอ
ได้หมดได้หมด
พรุ่งนี้กูซื้อเลย
เพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อที่ Toon Motorsport เจกทูนของเรารอรับท่านอยู่ Recaro ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Limited Edition บนโลกนี้บนโลกหน้าบนดาวอังคารเจกทูนหาได้เสมอ
ตามทาง
เพราะฉะนั้นโทรหาตามเบอร์ข้างล่างเจกรอรับสายท่านอยู่ 24 ชั่วโมง คุยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเดียว
เรื่องเงิน
เรื่องเงินใช่
ทุกคนน่ะ
ไปดีกว่า
สวัสดีครับ
Through the window.